สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาถก็จะมา รีวิวเหรียญ กล่องนี้หนักมากค่ะ ส่งมาจาก FC นะคะเนี่ยค่ะ ป้านาถต้องมาแกะกล่องนะคะ แล้วมายืนยันว่าป้านาถรับซื้อจริงนะคะ มีคนส่งมาขายจริงค่ะ เพราะว่า หลายท่านเนี่ยมาเป็นถุงเลยนะคะ มาเป็นถุงค่ะหนักค่ะหนัก หลายท่านนะคะที่คอมเมนต์มาบอกว่าซื้อจริงเหรอซื้อจริงไหมเห็น ประกาศกันจังเลยแต่ไม่เห็นมีใครซื้อสักที ติดต่อกันไม่ได้สักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะของป้านาถนะคะมีตัวตนจริงค่ะซื้อจริงขายจริงค่ะติดต่อได้นะคะ มีสถานที่หลักแหล่งให้ติดต่อชัดเจนค่ะ ขั้นตอนการติดต่อของป้านาถนะคะ แนะนำได้ถุงใช้ด้วยค่ะได้ถุงด้วยแนะนำนะคะติดต่อทางไลน์นะคะแอดไลน์เบอร์นี้นะคะเนี่ยค่ะแอดไลน์นะคะ0626272555นะคะแอดไลน์มานะคะอย่าโทรนะคะโทรมาไปนั้นไม่ได้รับไม่มีคนรับโทรศัพท์ค่ะ เขาจะส่งเหรียญอะไรมาบ้างอะชมกัน เหรียญ10 บาทเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทที่ระลึกนะคะที่วาระ60 บาท2สี61วาระนะคะป้านาถรับซื้ออยู่ที่12 บาทนะคะเนี่ยค่ะเขาส่งมาเขามีเป็นร้อยนะคะเนี่ยค่ะ100 เหรียญก็ 1,200 บาทเห็นไหมคะที่หลายท่านนะคะส่งข้อความมาถามป้านาถว่า รับซื้อถูกจังป้านาถบอก12 บาทเขาบอกไม่ถูกจังเก็บไว้ดีกว่าค่ะได้ค่ะเก็บไว้ก่อนนะคะแต่คนที่เขาขายนี่คือเขามีเยอะเขาผ่านมือค่ะวันหนึ่งผ่านมือเหรียญจะผ่านมือเขาเป็นหลักล้านเหรียญค่ะหลักล้านเหรียญเพราะฉะนั้น การที่เขาจะคัดเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกออกมาจะไม่ยากเลยวันละเป็นร้อยเหรียญแบบนี้เขามีนะคะเขามีค่ะอย่างของ FC นะคะบางท่านนะคะมี2หรือ3เหรียญประมาณนั้นป้าแนะนำว่าเก็บไว้นะคะเก็บไว้ สักวันหนึ่งนานๆเข้าจะมีราคาสูงกว่า12 บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะแต่ถ้าขายตอนนี้ก็จะได้แค่12 บาทนะคะ12 บาทถ้าท่านเก็บไว้สักระยะหนึ่งอนาคต ขึ้นแน่นอนค่ะเกิน12 บาทนะคะเนี่ยค่ะ เขาส่งมาเยอะเลยนะคะเนี่ยถุงแพ็คนี่คือ100 เหรียญเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ย100ค่ะ100เหรียญเนี่ยค่ะ ทุกวาระเลยนะคะเนี่ยค่ะเว้นวาระตัวติดอย่างเช่นครุฑเอเปกพี่นางอะไรประมาณนี้เขาจะแยกออกเพราะจะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะคะจะแพงแต่ถ้าสำหรับเหรียญ ปกติทั่วไป นะคะก็จะรับซื้ออยู่ที่12 บาทนะคะเนี่ยค่ะชัดเจนนะคะ12 บาทนะคะ12 บาทนี้ไม่เอากาญจนานะคะ เหรียญกาญจนาเหรียญครบรอบ60พรรษา ขออภัยค่ะเหรียญครบรอบ80พรรษาเหรียญครบรอบครองราชย์60ปีไม่รับค่ะเหรียญที่ป้านาถพูดนะคะจะมีราคาเท่าหน้าเหรียญค่ะ11บาท10บาทถึง11บาทค่ะจะไม่ถึง12บาทนะคะที่ไม่รับเพราะราคาเขาจะยังไม่แพงค่ะเขาจะยังไม่เป็นราคานะคะยังจะถูกอยู่ค่ะที่รับนี่คือวาระอื่นๆนะคะ ไม่เอานะคะไม่เอานะคะชัดเจนนะคะไม่เอา กาญจนานะคะไม่รับค่ะกาญจนาไม่รับ80พรรษา ไม่รับ ครองราช60ไม่รับค่ะมาแกะชมนะคะว่าที่เขาส่งมามีเหรียญอะไรบ้างนะคะ อย่างเหรียญที่ป้านาถพูดอ่ะ จะมีครองราช80ปนมาอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะครองราช80ปนมาอย่างนี้เขาใส่มาค่ะเขาไม่บวกค่ะ เจ้านี้เขาจะไม่บวก เหรียญอย่างเหรียญที่ป้านาถให้ดูเมื่อกี้นะคะเขาจะไม่บวกค่ะเขาจะคิดหน้าเหรียญมาแค่10บาทค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ กาญจนาใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเขาคิดหน้าเหรียญมาค่ะ10บาท ถ้าสวยๆจริงๆเขาจะแยกออกให้เขาจะขอ11บาทค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีการนี่ปนมาค่ะปนมาอันนี้ปนนะคะอันนี้ไม่ว่ากัน เขาเห็นข้างหลังเขาคงนึกว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะจริงๆเหรียญเป็นเหรียญรัชกาลที่10ปกติค่ะพ.ศ. 64 2564ค่ะมาชมอีกถุงหนึ่ง เนี่ยค่ะ เหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยค่ะ12บาทนะคะที่เขาส่งมาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ หลายท่านนะคะ ส่งข้อความในไลน์มาถามป้านาถว่ารับซื้อเท่าไหร่ป้านาถบอก12บาทเขาบอกว่าถูกเกินไปเขาไม่ขายหรอกค่ะป้านาถยินดีที่จะไม่ขายให้ป้านาถนะคะป้านาถยินดีเลยนะคะป้านาถชอบนะคะเพราะว่าท่านเก็บไว้นะคะท่านก็ เป็นนักสะสมท่านหนึ่งนะคะที่เก็บเหรียญพ่อหลวงเรานะคะสักวันหนึ่งนะคะเหรียญพวกนี้ก็จะหายาก ค่ะ ถ้าท่านเก็บไว้ตอนนี้นะคะอีกหน่อยอนาคตนะคะมีแน่นอนค่ะมีอนาคตแน่นอนค่ะเหรียญพวกนี้เพราะเขาไม่ได้ผลิตแล้วเนี่ยดูสิเหรียญนี้เขายังปนมาคิด12บาทเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ราคาที่ป้านาถรับซื้อ ราคาที่เป็นจริงค่ะ ราคาเป็นไปได้ค่ะไม่ราคาไม่ได้กดราคานะคะ ไม่ได้กดราคา ราคาไม่ได้ต่ำจากมาตรฐานความเป็นจริงค่ะ เพราะว่าอย่างของ FC บางท่านนะคะ ท่าน ไม่ได้อยู่ในระบบ การซื้อขายแบบป้านาถนะคะ ท่านก็จะเข้าใจว่าเหรียญของท่านน่ะหายากมาก ไม่มีใครมีอะไรเงี้ยนะคะ ท่านมีอยู่ คนอื่นคงจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตามจริงแล้วเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะคะ เหรียญเขาจะผ่านมือเยอะมาก วันวันหนึ่งนะคะ เหรียญที่จะผ่านมือเขาอะนะคะ ผ่านมือเขาเป็นร้อยเหรียญ ไอ้เป็นพัน เป็นล้านเหรียญค่ะ เป็นล้านเลยดีกว่าค่ะ เป็นล้าน เหรียญที่ผ่านมือเขานะคะ เป็นล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญที่เขาจะเก็บแยกมาให้ป้านาถแบบเนี้ยค่ะ เหรียญที่ระลึก เหรียญ10 บาทที่ระลึกแบบนี้นะคะ ที่การที่เขาจะเก็บแยกมา จะไม่ยากเลยนะคะ จะไม่ยากเลย เขาจะมีเยอะมากค่ะ วันวันหนึ่งจะผ่านมือเขาเยอะมากนะคะ ถ้าจะปล่อยทิ้งไปเข้าสู่ระบบหมุนเวียน อันนี้ปนอยู่กับตังทอนค่ะ ปล่อยทิ้งไปเข้าสู่ในระบบหมุนเวียน ก็จะถูกไปเก็บหลอมทำลายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไรที่ เสียดายค่ะ สูญเสีย เขาจึงค่ะ คัดแยกออกมาขายให้ป้านาถส่งขายป้านาถนะคะ ในราคา 12 บาท อย่างอันนี้ที่เขาส่งมาเนี่ย 12 บาท ก็บวกแค่100 เหรียญก็บวกได้ 200 บาทใช่ไหมคะ ส่งมา 200 เหรียญ ส่งมา 200 เหรียญก็ได้ 400 บาทใช่ไหมคะ 400 บาทอ่ะ ค่าแรงขั้นต่ำวันนึงก็ได้แล้วนะคะ เขาจำนวนเยอะค่ะ เขาใช้จำนวนเยอะ นะคะ เขาไม่ใช่เหรียญนี่อย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเขาก็มีนะคะ เพราะว่าเหรียญผ่านมือเขาวันวันหนึ่งเขาเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ การซื้อขายของป้านาถนะคะ ที่หลายท่านบอกว่าไม่มีหรอกราคาเนี่ยรับซื้อต่ำเกิน ไม่มีใครขายหรอกค่ะ อันนั้นเป็นความคิดของท่านนะคะ แต่ตามจริงแล้วเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก วันวันหนึ่งมีคนส่งมาขายป้านาถเยอะมากค่ะ เยอะมาก เพราะเหรียญนะผลิตไม่ได้น้อยนะคะ ผลิตจำนวนต่ำสุดนะคือ1 ล้านเหรียญนะคะ บางรุ่นนะคะ ผลิตถึง10 ล้านเหรียญ บางวาระนะคะ ผลิตถึง10 ล้านเหรียญ10 ล้านเหรียญนะคะ แล้ว61 วาระคิดดูเหรียญจะเยอะขนาดไหนใช่ไหมคะ เยอะมากค่ะ เยอะมากนะคะ แต่มีความหมายตรงที่ว่าเป็นของรัชกาลที่ 9 แล้วเลิกผลิตแล้ว แล้วก็เลยจึงควรเก็บกันไว้นะคะ ค่ะ เข้าใจตามนี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการจะ ติดต่อขายให้ป้านาถนะคะป้านาถรับซื้อในราคาที่ 12 บาทนะคะ 12 บาทนะคะ ค่ะ ชัดเจนนะคะ รับซื้อ 12 บาท ถ้าท่านใดต้องการจะขายนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ค่ะ ป้านาถขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ